โยนิโสมนสิการกับอโยนิโสมนสิการทั้งสองอย่างนั้นก็มาดูว่าที่ชื่อว่าโยนิโสมนสิการได้แก่การทำไว้ในใจโดยถูกอุบาย การทำไว้ในใจโดยถูกทางการนึกการน้อมนึกการผูกใจการใฝ่ใจการทำไว้ในใจซึ่งจิต ในอนิจจลักษณะเป็นต้นโดยในเป็นต้นว่าไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตาหรือโดยสัจจานุโลมิกญาณเรียกว่าญาณที่อนุโลมต่อการบรรลุอริยสัจเนี่ยนะ อันนี้เรียกว่าโยนิโสมนสิการ ก็ ยังว่านะไม่เที่ยงนี่เป็นชื่ออะไรไม่เที่ยง ศีลก็ไม่เที่ยงสมาธิก็ไม่เที่ยงปัญญาก็ไม่เที่ยงอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ใช่อ้าวแล้วศีลเที่ยงมีไหม ไม่มีทำไมเราไม่ตามเห็นว่าศีลก็ไม่เที่ยงไงศีลขาดทีก็ไม่เที่ยงที อ๋อใช่เพราะศีลเป็นต้นเป็นภาเวตปธรรม เพราะคำว่าตามเห็นโดยความไม่เที่ยงในที่นี้คือตามเห็นทุกขสัจนะทุกขสัจซึ่งเน้นไปที่ปริญญาธรรม นะเป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนให้กำหนดรอบรู้คือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณไม่เที่ยงหมายความว่าสิ้นไป เป็นทุกข์เพราะว่าน่ากลัวเป็นอนัตตาเพราะไม่มีสาระเนี่ยนะ มันก็ไอการมนสิการอย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆนี่แหละเรียกว่าใส่ใจโดยอนิจจลักษณะเรียกว่าโยนิโสมนสิการหรือการใส่ใจที่อนุโลมต่อสัจจะ คิดยังไงจึงอนุโลมต่อสัจจะ ก็คิดว่าเพราะสิ่งนี้มีเพราะสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้มีเพราะสิ่งนี้จึงมีถ้าสิ่งนี้ดับสิ่งนี้ก็ดับนะถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มีเพราะวิชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารไปด้วยการใส่ใจในปฏิจจสมุปบาททั้งอนุโลมและปฏิโลมนั่นแหละเรียกว่าสัจจานุโลมิกญาณเป็นการคิดการใคร่ครวญที่อนุโลมต่อการบรรลุอริยสัจ คิดยังไงจึงจะบรรลุทุกข์ด้วยปริญญา คิดยังไงจึงจะรู้สมุทัยด้วยปหานะคิดยังไงจะรู้นิโรธด้วยการทำให้แจ้งคิดยังไงจะเจริญมรรคให้บริบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปสูงยิ่งขึ้นไป การใส่ใจการใคร่ครวญแบบนี้แหละเรียกว่า โยนิโสมนสิการเนี่ยนะไปใคร่ครวญยังไงให้เห็นอริยสัจให้มันอนุโลมต่ออริยสัจนั่นแหละเรียกว่าโยนิโสมนสิการเพราะไอ้คำว่าคิดเนี่ยบางทีคนมันก็ชอบไปคิดเองคิดไปเรื่อยเปื่อยใช่ไหมบางคนก็นั่งคิดอยู่ครึ่งชั่วโมงก็บอกเขาโยนิโสมนสิการ คือไม่รู้คิดให้เป็นอะไรก็ไม่รู้ พันถ้าไอการใคร่ครวญการไตร่ตรองเนี่ยถ้าไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์คือการรู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจนั้นไม่ใช่โยนิโสมนสิการอะไรเลย ในที่นี้นะ ไอโยนิโสมนสิการที่เป็นเหตุให้ให้ทานให้อะไรอย่างอื่นนี่เราไม่กล่าวถึงแต่จะกล่าวถึงธรรมะที่จะทำให้สิ้นอาสวะเพราะฉะนั้นต้องรู้เห็นโยนิโสมนสิการแบบทำให้สิ้นอาสวะไม่ใช่โยนิโสแบบทั่วไป เนี่ยนะเพราะว่าวัตถุประสงค์อยู่ที่ไหนอยู่ที่ สิ้นอาสวะอยู่ที่อรหัตผล ถ้าวิตกเนี่ยน้อมตรึกมนสิการหรือนึกไปในความไม่เที่ยงปัญญาก็จะเห็นความไม่เที่ยงถ้าน้อมนึกโดยความเป็นทุกข์ปัญญาก็จะเห็นโดยความเป็นทุกข์ถ้าวิตกะน้อมไปในพิจารณาเห็นอนัตตาปัญญาก็จะเห็น อนัตตาตามไปด้วยเนี่ยนะ งั้นตัววิตกะที่เป็นเหตุใกล้ของถ้ามีโยนิโสมนสิการอย่างเนี้ยปัญญาพึงหวังได้ ปัญญาก็หวังได้ขอให้น้อมไปนึกเถอะ น้อมบ่อยๆปัญญาก็เกิดบ่อย งั้นตัววิตกะเนี่ยนะคือการน้อมไปเพื่อจะนึกน้อมไปเพื่อจะตรึก คือการอธิบายตัวนี้มันคือการอธิมุ่งจะพูดว่าปัญญาเนี่ยมันเกิดได้อย่างไรเนี่ยนะเหตุใกล้ของปัญญาก็คือ โยนิโสมนสิการเนี่ยนะอย่างที่อื่นนี่บอกเลยว่า โยนิโสเนี่ยเป็นเหมือนกับแสงเงินแสงทองของวิปัสสนาปัญญา เป็นแสงเงินแสงทองของมรรคปัญญา พันธการที่เราน้อมไปนึกบ่อยๆเนี่ยนะก็เหมือนกับรุ่งอรุณของ ปัญญาเนี่ยนะรุ่งอรุณของปัญญาถ้าน้อมไปนึกทีนี้เราไม่ได้พูดถึงว่านึกยังไง แต่เราพูดถึงว่า ถ้าปัญญาจะเกิดมันต้องนึกก่อน ต่างจากวิธีว่านึกอะไรนะค่อยว่าอีกครั้งหนึ่ง นะซึ่งไอ้คำว่านึกก็คือนึกอะไร อนิจจังเป็นต้นเรียกว่านึกถึงลักษณะ ลักษณะก็แบ่งเป็นสองกลุ่มนะสภาวะลักษณะกับ สามัญลักษณะนั้นการนึกสภาวะลักษณะพร้อมทั้งปัจจัยแล้วก็กำหนดสามัญลักษณะ แล้วก็สัจจานุโลมิกญาณก็คืออนุโลมต่อ สัจจะ